สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวเจไม่จำเจ by sopa นำเสนอฉู่ฉี่ปลาเจนะคะ มาดูพริกแกงกันก่อนนะคะว่ามีอะไรมั่ง ส่วนสำคัญของพริกแกงก็จะมีข่า ตะไคร้ กระชาย รากผักชี พริกแห้ง แล้วก็พริกสดนะคะ แล้วก็มีพริกไทยเม็ดนิดหน่อยนะคะกะปิเจ โขลกรวมกันแล้วก็จะได้เป็นพริกแกงแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะคะ วันนี้ก็จะมาทำปลาฉู่ฉี่นะคะ แต่ว่าคนไหนไม่มีปลาเจก็สามารถที่จะใช้เต้าหู้แทนได้นะคะ เอาลงไปทอดก่อนเนาะ ทีนี้ก็มาดูขั้นตอนในการทำนะคะว่า มี อะไรมั่ง เครื่องปรุงที่สำคัญก็จะต้องมีผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ แล้วก็กระชายหั่นฝอย อันนี้ก็พริกเอาไว้ตกแต่งหน้าเนาะ สิ่งสำคัญที่สุดเราก็มาตั้งน้ำมันให้เดือดนะคะ ให้ร้อนนะคะ แล้วเราถึงจะมาใส่ ปลาหรือว่าเต้าหู้ที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปทอดให้เสร็จก่อนนะคะ ทีนี้ เรามาดู ขั้นตอนของการ ทำต่อไปเลยนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วเราก็สามารถที่จะเอาเต้าหู้ลงไปทอดได้นะคะ รอให้น้ำมัน ร้อนเดือดเต็มที่ก่อน ถ้าหากน้ำมันไม่ร้อนจัดเนี่ย เราเอาเต้าหู้หรือว่าเอาปลาลงไปทอดเนี่ยนะคะ จะทำให้ติดกระทะ แล้วเวลาติดกระทะเราออกมาแล้วเวลาเราทอดออกมาแล้วมันจะไม่สวยนะคะ จะทำให้สิ่งที่เราทำไปนั้นมันเรียกว่า ออกมาไม่สวยเนาะทำไปก็เรียกว่ากินนะกินได้นะคะ แต่ว่าไทยทำให้คนอื่นอ่ะเขาบอก หน้าตาไม่สวยเลยอะไรอย่างนี้นะคะ เรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ หลังจากที่เราทอดปลาทอดเต้าหู้เสร็จเนาะต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการผัดน้ำพริกนะคะ ผัดพริกแกงเนาะ เราก็มาดู แล้วก็เอา กะทินะคะ ใส่ลงไปเลย วันนี้จะใช้สูตรกะทินะคะ ถ้าบางคนไม่มีกะทิหรือว่า ไม่ใส่กะทิก็ได้ จะใช้เป็นน้ำมันก็ได้นะคะ น้ำมันพืชผัดลงไปนะคะ ผัดลงไปแล้วก็ ค่อยใส่ พริกแกงลงไปนะคะ วันนี้จะใส่หัวกะทิเนาะ วันนี้จะใส่กะทินะเจ้าผัดลงไปนะคะ วันนี้จะใส่หัวกะทิลงไป รอให้กะทิแตกมันแล้วเราถึงจะ ใส่พริกแกงนะเจ้าเนาะ รอกะทิแตกมันสักแป๊บนะเจ้า แล้วเฮาถึงจะใส่เครื่องแก๋งลงไป เครื่องแก๋งก็อย่างตี้บอกนะเจ้าเนาะ ก็มี หัวข่า จะไคร้นะ แล้วก็กระชาย รากผักชี พริกแห้ง พริกสดนะคะ แล้วก็พริกไทย ผิวมะกรูด กะปิเจ เอาโขลกรวมกั๋นนะเจ้า แล้วถึงจะได้พริกแก๋งหน้าต๋าเป๋นจาอี้นะเจ้า หน้าต๋าพริกแก๋งจะเป๋นจาอี้นะเจ้าเนาะ รอหื้อกะทิแตกมันสักแป๊บนึ่ง แล้วเฮาถึงจะเอาพริกแก๋งลงไป ต๋อนนี้รอหื้อกะทิแตกมันนะเจ้าเนาะ เฮาดูผ่อกั๋นไปเรื่อยๆ นะเจ้า เรามาดูขั้นตอนต่อไปตวยกั๋น วันนี้อยู่หน้าเต๋าตวยกั๋นเนาะ วันนี้ครัวเจไม่จำเจ by sopa นะเจ้า วันนี้จะเยียะฉู่ฉี่ป๋าเนาะ เต้าหู้ก็ ใผบ่มีป๋าเจ เฮาก็สามารถเอาเต้าหู้แทนได้นะคะ แต่วันนี้จะสาธิตก๋านทำป๋า เพราะว่าพอดีป๋ามันเหลืออยู่ในตู้เนาะ เฮาก็จะเก็บของตี้อะหยังตี้อยู่ในตู้เย็นเนี่ย เฮาก็เก็บมาเยียะก่อนนะคะ พริกแก๋งบ่ดีใส่นักนะเจ้า ถ้าใส่นักมันจะเผ็ด กะเอานะเจ้า ถ้าใส่เยอะพริกแกงมันจะเผ็ดนะคะ ถ้าใส่เผ็ดแล้วมันจะเอาออกไม่ได้เนาะ เราต้องชิมดูก่อนนะคะ บ่ดีใส่นักเนาะ ถ้าใส่นักแล้วมันจะเผ็ด ลองใส่สักจ้อนนึ่งผ่อก่อนเนาะเจ้าเนาะ ช้อน ใส่ประมาณ 1 ช้อนนะคะ ใส่ลงไปก่อน เพราะพริกแกง เพราะมันมีส่วนผสมของพริกไทยนะเจ้า มันก็จะเยียะหื้อเผ็ดนะคะ เฮาบ่ดีใส่นัก ถ้าใส่นักเกินไปแล้วมันจะเผ็ดเกิน มันจะเยียะกิ๋นบ่ลำนะคะ เยียะหื้อเฮากิ๋นบ่ลำเนาะ ฉู่ฉี่เนี่ยมันจะมีรสเผ็ดน้อยๆ แล้วก็หวานตามนะเจ้า ถ้าเฮาเผ็ดดำนำโดดเนี่ย มันจะเยียะหื้อกิ๋นแล้วไม่อร่อย กิ๋นแล้วบ่แซ่บ หรือกิ๋นแล้วบ่ลำ เจ้า แล้วเฮาก็สามารถที่จะปรุงไปได้เลยเจ้า เครื่องปรุงของเฮาจะมีหยัง นั่นก็คือ ผงปรุงรสฟ้าไทยนะคะ ใส่ลงไปเลยเนาะ บ่ดีใส่นักเนาะ เฮาค่อยๆ ใส่ทีละน้อย ถ้ามันจ๋าง ภาษาไทย ภาษากำเมืองวันละกำ จ๋างก็คือจืดนะคะ รสชาติมันจืด เราค่อยสามารถที่จะเอาเติมได้เนาะ ถ้ามันจ๋างเฮาก็ค่อยเติมได้นะเจ้า แต่ถ้ามันเก็มไปแล้วมันเอาออกบ่ได้เนาะ เฮาก็จะเติมด้วยน้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ใผบ่มีน้ำตาลปี๊บใส่น้ำตาลทรายได้เลยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายได้เลย วันนี้จะใส่น้ำตาลปี๊บเนาะ มันจะได้มีรสชาติที่ว่าหวานเนาะ หวาน หวานอร่อย อร่อยกว่าน้ำตาลทราย เพราะน้ำตาลทรายนั้นมันจะหวานแหลมนะเจ้าเนาะ เฮาก็ต้องดูแหมกำนึ่ง เฮาจิมผ่อก่อนว่าเฮาทำเยอะ เยียะนัก หรือว่าเยียะน้อยเนาะ เยียะ ภาษากำเมืองก็คือทำนะคะ เฮาผ่อน้ำกะทิว่าเฮาจะทำของหรือว่าเยียะของเนี่ย ผัดของเนี่ยจะใส่นักน้อยแค่ไหนนะคะ ว่าของตี้เฮาทำเนี่ย ราดเยอะราดน้อยเนาะ ถ้าของตี้เฮาทำเนี่ยเยอะ เฮาก็ใส่น้ำกะทิ หรือว่าสามารถเติมน้ำลงไปได้เนาะเจ้าเนาะ เฮาจิมรสชาติก่อนนะคะ ลำขนาด ลำแต๊ๆ ขอบอก ต้องยกนิ้วหื้อ เติมกะทิลงไป เพราะว่าฮู้สึกน้ำมันจะน้อย แต่ก็บ่เสียรสชาตินะคะ เพราะว่ามันมีรสชาติตี้ว่าเผ็ดนำอยู่แล้ว ถ้ามันจ๋าง จืด เฮาก็ จ๋างหรือจืด เฮาก็สามารถที่จะเติมผงฟ้าไทยลงไปได้ เพราะว่าผงฟ้าไทย ในส่วนผสมของผงฟ้าไทยเนี่ย มันจะมี เรียกว่า เปิ้นใส่เกลือลงไปเรียบร้อยแล้วเนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮามาจิมแหมรอบนึ่ง เพราะว่าเฮาเติมกะทิลงไปหมดกล่องเลยเนาะ เพราะวันนี้จะทำผสมกั๋นก็คือ เต้าหู้กับป๋าตี้มันเหลือค้างในตู้เย็นนะคะ ได้ละ รอหื้อน้ำงวดแหมสักหน้อยนึ่งนะเจ้าเนาะ ถ้ามันเผ็ดเกินมันจะบ่ลำ เนี่ย อย่างเผ็ดเกินมันจะทำหื้อเสียต่อสุขภาพสายตา สายตาจะสั้นเร็วได้เร็วนะเจ้า เฮาก็เอาป๋าตี้เฮาทอดไว้เนี่ย ลงไปเลยค่ะ ลงไปคลุกลงในน้ำราดนี่เลย เพื่อที่จะหื้อน้ำตี้เฮาผัดไว้เนี่ย มันเข้ากับเนื้อป๋าตี้เฮาได้ทอดเอาไว้นะคะ หื้อมันซึมเข้าไปในเนื้อป๋านะคะ เสร็จละ เฮามาดูขั้นตอนของก๋านจัดจานเนาะ ว่าต่อไปคือจัดอย่างใดเนาะเจ้าเนาะ ที่สำคัญก็คือ อย่าลืมขาดบ่ได้ก็คือใบมะกรูดโรยหน้านะคะ เพื่อความหอมเนาะ แต่ที่สำคัญก็คือแบ่งใส่ด้านนี้หน้อยนึงเนาะ เพื่อมันจะได้หอม ใส่ด้านนี้นิดนึงนะคะ จะได้หอมๆ เนาะ ก๋านทำฉู่ฉี่ทำบ่ยากนะคะ แล้วยิ่งคนตี้ว่ามีพริกแก๋ง ต๋อนนี้ก็คือพริกแก๋งเนี่ยของเจเนี่ยมีสำเร็จขายเรียบร้อยแล้วเนาะ สามารถซื้อได้ต๋ามร้านเจตี้เปิ้นขายส่งจ๋ำพวกอาหารเจ แต่ถ้าใผตี้ว่าบ่มีร้านเจใก้บ้านนะคะ อยู่ห่างไก๋ ก็สามารถตี้จะโขลกพริกแก๋งเองได้เนาะ บ่ว่าพริกแก๋งเผ็ด พริกแก๋งส้มเนาะ วันหลังเฮาก็ได้ทำรายก๋านอาหารอย่างอื่นตี้สามารถจะว่าแก๋งส้มใส่หยังพ่อง เครื่องแก๋งมีหยังพ่องนะคะ ว่าแก๋งส้มภาคกลางกับภาคใต้เนี่ย จะแตกต่างกั๋นอย่างใดนะเจ้า ใส่หยังพ่อง บ่ใส่หยังพ่อง คนกิ๋นเจนะคะ ก็คือจะบ่กิ๋นหอมกระเทียมเนาะ เพราะว่าหอมกระเทียมเนี่ยจะไปทำลาย เรียกว่าหัวใจ๋ ระบบหัวใจ๋ เพราะว่าไขมันในเส้นเลือดของตี้เกิดจากสัตว์ของคนกิ๋นเจเนี่ย เพราะถ้าคนกิ๋นเจนานๆ แล้วเนี่ย เรียกว่าบ่มีไขมันจากเนื้อสัตว์แล้วนะคะ ก็จะเยียะหื้อไปทำลายหัวใจ๋ เยียะหื้อเป๋นโรคหัวใจ๋ได้นะเจ้า กิ๋นหอมกระเทียมเนาะ เฮามาปิดแก๊สแล้วเฮามาจัดจานกั๋นเลยเจ้า มาดูขั้นตอนก๋านจัดจานเนาะ ของก๋านสำเร็จแล้วจะเป๋นอย่างใด ผ่อขั้นตอนต่อไปนะเจ้าเนาะ คือหน้าต๋าตี้เสร็จเรียบร้อยของฉู่ฉี่ป๋าเจ ฉู่ฉี่เต้าหู้นะเจ้า อันนี้ฉู่ฉี่เต้าหู้เฮาก็สามารถทำได้ ฉู่ฉี่ป๋าเจเฮาก็สามารถทำได้นะคะ คนกิ๋นเจ บ่ใจ้ว่าจ๋ำเจตลอดไป ต่อไปนี่ขอหื้อครัวเจไม่จำเจเป๋นส่วนนึ่งของก๋านตี้คิดดัดแปลงเมนูหื้อกับท่านผู้ชมนะเจ้า ได้มีโอกาสร่วมรับรู้เมนูแปลกๆ ใหม่ๆ เนาะ จะนำเสนอเมนูที่น่าสนใจนะคะ ขอฝากติด